สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงจากความสำเร็จของนักกีฬาไทยในเวทีโลกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับความสำเร็จของน้องอะตอม ศิรดา รุ่งพิบูลโสภิษนักแบดมินตันสาวดาวรุ่งของไทยมือวางอันดับที่ 7 ของรายการ ที่สามารถผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศในรายการเดนมาร์กจูเนียร์โอเพ่น 2021 แล้วสามารถเอาชนะบิลคิส ปราซิสตามือวางอันดับที่ 6 จากประเทศ Indonesia ไปได้ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-18 และ 21-17 คว้าแชมป์รายการแรกของตัวเธอเองบนเวทีเยาวชนโลกมาครอบครองได้สำเร็จ ซึ่งจากชัยชนะของสาวน้อยชาวไทยของเราในครั้งนี้ แฟนลูกขนไก่ชาติคู่แข่งอย่างชาว Indonesia เขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยแฟนแบดมินตันชาว Indonesia คนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจว่าทำไมสาวอินโดถึงแพ้ให้ไทยในหญิงเดี่ยวอยู่เสมอ จากรุ่นเล็กไปจนถึงรุ่นใหญ่เลย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยคำชื่นชมว่า หญิงเดี่ยวของไทยเนี่ยเก่งจริงๆ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า หญิงเดี่ยวในระดับจูเนียร์ไทยเนี่ยก็ยังเก่งด้วยนะ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า เจเนเรชันหญิงเดี่ยวของไทยมันมีมาไม่จบสิ้นเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาตัดพ้อไปอีกว่า หญิงเดี่ยวนั้นแพ้ให้กับไทยอีกแล้ว เมื่อเอสเตอร์ถูกดึงไปร่วมทีมอูเบอร์ในระดับจูเนียร์เนี่ยก็จะแพ้ให้กับไทยแล้วก็ไม่สามารถชนะเลิศได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจอีกด้วยว่าทำไมมันถึงดูเหมือนว่ามันยากมากในการเจอกับหญิงเดี่ยวของประเทศไทย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ผู้เล่นที่พิเศษ แต่ก็แพ้เรียบร้อยเมื่อเป็นไทย ส่วนคนต่อมาก็ได้บ่นต่อไปอีกว่า แม้กระทั่งหญิงเดี่ยวในระดับซีเนียร์เนี่ย Indonesia ก็อยู่ต่ำกว่าหญิงเดี่ยวไทยด้วย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่าไทยแลนด์ในตอนนี้เนี่ยจากจูเนียร์ถึงซีเนียร์นั้นดีหมดเลย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า ไม่ว่าจะซีเนียร์หรือจูเนียร์เราได้ถูกประเทศไทยทิ้งไว้ข้างหลัง ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ว่า แน่นอนว่าไทยนั่นคือราชินีของหญิงเดี่ยวแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในอูเบอร์คัพหญิงเดี่ยวทั้งหมดของเราก็แพ้ให้กับไทย ที่ทำให้ทีมของเราต้องพ่ายแพ้ไป 3-2 จนไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ ซึ่งชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า หญิงเดี่ยวของ Indonesia เนี่ยล้าหลังไทยอยู่ไกลมาก ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่า อนาคตจะปรากฏซูซี่ซูสติคนใหม่ขึ้นมา ซึ่งจากคอมเมนต์นี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ต่อไปหลังจากนี้หญิงเดี่ยวของเราจะไม่ชนะไทยและประเทศอื่นๆ ถ้ามันยังไม่มีการประเมินกันอย่างจริงจัง ในตอนนี้หญิงเดี่ยวของเราถูกทิ้งไว้ข้างหลังจากชาติอื่นๆ Come on จงตื่นตัวกันเถอะ ยุคหลังจากวันนี้มันควรที่จะยิ่งใหญ่กว่ายุคของซูซี่ซูซันติ เราต้องไม่สูญเสียจิตวิญญาณในการเล่นเป็นอย่างแรก จากนั้นก็ฝึกซ้อมเพื่อแก้ไขในสิ่งที่ยังไม่เฉียบขาด รวมทั้งในเรื่องของทักษะในเรื่องของสภาพจิตใจ ที่มันจะทำให้ skill การเล่นมันดีขึ้น ส่วนคนต่อมานี่กล่าวด้วยความที่ยังไม่อยากจะเชื่อครับว่า ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยที่ไทยนั้นเก่งแบดมินตัน ฉันก็ติดตามแบดมินตันมาอย่างยาวนานแล้วนะ ซึ่งคนต่อมานี่ก็กล่าวต่อไปว่า ประเทศไทยในแง่ของหญิงเดี่ยวเนี่ยยอดเยี่ยมที่สุดในอาเซียนแล้ว แต่เมื่อพอไปเจอกับจีนก็กลับต้องหดตัวลง ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงนักแบด Indonesia ว่า เกมการเล่นในประเภทหญิงเดี่ยวของเรามันล้าหลังคู่แข่งในแง่ของการใช้พื้นที่ในสนาม มันทำให้ผมสงสัยว่าสนามแข่งใน Indonesia มันเล็กหรือยังไง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงความผิดหวังถึงการที่ผู้เล่นชาว Indonesia นั้นไม่สามารถคว้าแชมป์ประเภทหญิงเดี่ยวในรายการเดนมาร์กจูเนียร์โอเพ่นนี้ได้ โดยเขาได้คอมเมนต์ว่ามันแย่มากนะ เราไม่ได้แชมป์ถึงแม้ว่าในรอบรองชนะเลิศ เราจะมีผู้เล่น Indonesia ถึง 3 คนที่ผ่านเข้าไปได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้ตัดพ้อด้วยว่า เด็ก Indonesia นั้นแพ้ให้กับไทยกันหมดเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ด้วยว่า 1 คนกับ 3 คน และผู้ชนะเลิศมันคือ 1 คน ฮึม แต่ว่าชาวอินโดคนต่อมานี่ก็ได้มาชื่นชมครับว่า มันยอดเยี่ยมมากจริงๆ ที่เด็กไทยสามารถชนะ 2 หญิงเดี่ยวของเราได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มากล่าวถึงผู้เล่นชาว Indonesia อย่างบิลคิส ปราซิตาว่า เธอแพ้ถึงแม้ว่าจะเจอ Srirada ไม่ใช่พิชามนโอภาสนิพัฒน์ซึ่งคนต่อมาก็เลยได้มากล่าวว่า พิชามนเนี่ยเป็นเด็กที่เกิดในปี 2007 ในรุ่นจูเนียร์นี้ Srirada นั้นมีความสามารถมาตั้งแต่อายุ 11-12 แต่จากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มองว่า แต่ความสามารถของพิชามนเนี่ยดูเหมือนจะเหนือกว่า Srirada ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ตัดพ้อถึงแบดมินตันหญิงเดี่ยวของ Indonesia ว่า เรายังคงแพ้หญิงเดี่ยวไทยในเรื่องของ skill ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมในประเด็นนี้อีกด้วยว่า แพ้ในเรื่องของแรงและก็ footwork ด้วย ส่วนชาวอินโดคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า หญิงเดี่ยวของไทยเนี่ยอยู่ในระดับที่ top มาก ไม่ว่าจะในระดับจูเนียร์หรือว่าซีเนียร์ถ้าเราเจออย่างมาเลเซียก็จะแน่ใจว่าจะชนะได้ แต่ถ้าเป็นการเจอกับไทย มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความรู้สึกของแฟนแบดมินตันชาว Indonesia หลังการฝ่าด่านเหล่านักแบดอินโดจนสามารถคว้าแชมป์ได้ของน้องอะตอม Srirada ที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นควันหลงจากศึกเดนมาร์กจูเนียร์โอเพ่นกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ